สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะสังเกตเห็นว่านะคะ ส่วนมากเมนูลดน้ำหนักนะคะ ไม่ว่าต้มผัดแกงทอดนะคะ ถ้าลดน้ำหนักแล้วเขานิยมจะใช้อกไก่ในการประกอบอาหารเพื่อลดน้ำหนักนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าทำไมถึงต้องใช้อกไก่ในการลดน้ำหนักค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ 1 ค่ะอกไก่นะคะ จะอยู่ส่วนไหนของไก่สำหรับเนื้อในส่วนของอกไก่ที่หลายๆคนนะคะ ยังสงสัยว่าอยู่ตรงไหนที่เราเรียกว่าอกไก่นะคะ อกไก่จะมีลักษณะเป็นสีขาวๆถือว่าเป็นส่วนเดียวที่หั่นออกมาแล้วจะไม่มีกระดูกติดนะคะ ซึ่งกลุ่มลดอาหารคลีนนะคะ จะชอบเอามาทำอาหาร เพราะเหตุผลที่ค่อนข้างใหญ่ และที่สำคัญอีกอย่างค่ะทำให้อิ่มนั่นเองค่ะ2ค่ะ อกไก่ดีอย่างไรจะเห็นได้ว่าอกไก่มักจะถูกนำมาทำในเมนูอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ เพราะเนื้อในส่วนของอกไก่ค่อนข้างที่จะย่อยง่ายนะคะ ต่ำแต่ให้พลังงานไม่ต่างไปจากเนื้อสัตว์ชนิดอื่น และที่สำคัญสุดนะคะอุดมไปด้วยโปรตีน เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีไขมันปะปนอยู่เลยนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อกไก่ให้พลังงานต่ำแต่มีโปรตีนสูงค่ะแน่นอนนะคะ การได้รับโปรตีนจากเนื้อในส่วนอกไก่เป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากอวัยวะต่างๆ เน้นการสร้างกล้ามเนื้อในผู้ที่ชอบออกกำลังกายนะคะ เพื่อขนาดกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นค่ะ และข้อต่อไปนะคะ สารสำคัญที่อยู่ในอกไก่นั้นเราต้องรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรมั่งนะคะ นอกจากช่วยลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักได้ดีแล้ว ยังมีสารสำคัญที่อยู่ในอกไก่นะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ คือวิตามิน B3 วิตามิน B5 B6 ไนอาซิน โพแทสเซียม และฟอสฟอรัสนั่นเองค่ะและข้อต่อไปนะคะ เสริมสร้างสมรรถภาพในการออกกำลังกายค่ะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตัวนะคะ การได้รับประทานเนื้อไก่จะช่วยไม่ให้กล้ามเนื้อนะคะ อ่อนแรงและอ่อนล้านั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อกไก่นะคะ ช่วยในระบบย่อยอาหารได้ดีค่ะ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารไม่ทำงานหนักจนเกินไปค่ะ และทำให้ร่างกายฟื้นฟูสมรรถภาพได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ เหตุผลแค่นี้แหละค่ะทำให้หลายๆเมนูนะคะ ที่มีอกไก่เป็นส่วนประกอบในการลดน้ำหนักหรือเมนูคลีนต่างๆนั้นออกมาเยอะแยะมากมายค่ะ ทางช่องเรานะคะก็รวบรวมนะคะ เมนูอกไก่มาเยอะมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลดน้ำหนักลองคลิกดูนะคะ เราก็จะมีเมนูอกไก่นะคะ ซึ่งข้างล่างคลิปก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ